วันนี้ย้อนกลับมาที่วันพีซ PRB-02 อีกนะครับ แต่อันนี้ไม่มีสลากข้างบนผมไม่ชัวร์แต่ว่ามาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ กล่องนี้ข้างไม่มีนะ อยากเปิดรุ้น ชอบรุ้น อันนี้ SR ออกทุกซอง มี parallel 1ใบ secret 1ใบนะฮะ แล้วก็ด้งนี่อาจจะเป็นด้งพิเศษ แต่ไม่รู้ด้งฟรอยด้งที่มันเหมือนสีเงินวิบวับ ไม่วิบวับเป็น แล้วก็ด้งทองมีลุ้น ผมได้ด้งทองมา3อันแล้วนะ แต่อันที่แพงที่สุดก็เป็นหมัดลูฟี่เกียร์3ยังไงเนี่ย หมัดดำ เจ้าซาโบ เราจะมี SR ทุกซองนะฮะ ชิคิ นิโคโรบิน จิงเบอ๋อนี่ได้การ์ด R เป็นโซโลแต่ไม่มี leader นะ เป็นด้งธรรมดา ด้งขาวดำ อันนี้เป็นวิบวับ เป็นเชลเจลจิวเวลรี่โบนี่ ปากเจอ เอาเป็นทองวิบวับ เป็นฟลอยนะครับ อันนี้เป็น SR แล้วฟึบ SR แชง อันนี้การ์ด R และ SR เป็นแชงนะครับ อันแรก แชง10น่าจะมีแล้วแหละ แชงแดง มีแชงเขียว หลายสี ได้ด้งทุกซองนะครับ ลุ้นด้งก่อนด้งเลย ด้งธรรมดา มี SR แน่ๆ1ใบ ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะ คิลเลอร์ โคโรดา โคลิดาส โคโลเชียม จากสเตจ ไวท์สเนก งูของสโมเกอร์ เป็นอีเวนต์ ไอ้นี่จับไอ้ไคโดมากระโดดเชือกวันนี้ กามุ กามุ อ้าว แฟรงกี้ การ์ด R เหมือนจะมีแล้ว น่าจะ SR เอ๊ะ แต่ว่ามันมี อ๋อ นี่วิบวับ คอกโคได และ ฟึบ อันนี้เป็นวิบวับแบบ stage นะฮะ stage วิบวับ เป็น Thousand Sunny ซะด้วย นี่ เฮ้ย สวยนะ stage เป็นวิบวับ เพิ่งจะได้ ใบที่3มั้ง SR เป็น ครอกโคได อันนี้เป็นหัวของบาร์กี้ บากี้ฟันหลอ ก็ได้สีฟ้านะฮะ สองซองไปแล้ว ลุ้นด้งทอง ขอด้งทองฮะ เด็ดๆ แล้วก็อยากได้การ์ด comic หรือมังงะนั่นแหละ จะเด็ด เป็นรอ ลูฟี่เขียว ชาจิกับเป็นกิน โคอาล่านะครับ แล้วก็เป็น การ์ดอีเวนต์ ฟุ๊บ แล้วก็เป็นการ์ดอีเวนต์แบบทองอู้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 อันนี้อาจจะเป็นอะไรวะ ด้งธรรมดาชิราโฮชิป่ะ อันนี้เป็นวิบวับ เจอมา66และ อันนี้ก็เป็น วิบวับ อีเวนต์อีกใบครับ อันนี้ SR แล้วมั้งแต่ว่า SR เขียวนะครับเอาเป็นแชง ไม่มีอะไร อันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์ทองธรรมดา <coughs> ยังไม่มีอะไร ฮิตนะฮิตยังไม่ออก parallel ยังไม่ออก ขอ comic เลยนะ อยากได้สักใบ ในชีวิต มังงะ อีเวนต์ อีเวนต์ อีเวนต์3ใบรวด ซันโกคุ เซนโกกุ อันนี้ก็เซนโกกุเหมือนกันอ๋อมันคนละชุด มันถอดเสื้อนอก สีน้ำเงินใบแรก การ์ด rare กายะ พลังศูนย์เอ้าได้ด้งแบบไม่ทอง ด้งวิบวับ นี่เป็น การ์ดฟลอยของรีม และทองฟลอยอีกใบนะครับ เป็นสามพี่น้อง SR ของเรา SR ธรรมดาเป็น หมายไอ้สายมอนอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ มันคือ เดี๋ยวผมอ่านผ่านจอ โค ฟุกิโมโมโนะ โมโมโนสุเกะนะฮะ ใบที่4แล้วจำได้ อย่างเยอะ โคบุกิโมโนโนสุเกะ โอ้ได้ด้งเงินไม่ได้ด้งทองนะสครัชเมนอัปปุ ดำ เมไน แครอท ด้งด้าน และวิบวับ White Snake แบบวิบวับ นะครับเป็น วิบวับ character ธรรมดานะ อันนี้ยังเป็นธรรมดาอยู่ อีวานคอฟนะฮะ ได้อีเวนต์ทองธรรมดา SR สีแดงธรรมดา เป็นทัฟฟาก้ารอ อันนี้ทองธรรมดา ทองธรรมดาไว้นี่โอเค แยกไว้เป็นฝักเป็นพวกจะได้เก็บได้สะดวก หมดลุ้นด้งทองไปแล้วพอได้ด้งเงิน แม่แต่มันลุ้นได้เยอะดีอันนี้ PRB 02 อาจจะเป็นตัวที่ออกมาทำให้ราคามันหล่นก็ได้เพราะว่า SR แม่งออกมาเป็นเข่งเลย รีมกล่องได้10ใบ แคมเบนดิช โคโรบินดำ แต่เป็นครัชเมนอปูแล้วเอ้านี่ไงได้ใบธรรมดา นี่เทียบกับใบเงิน วิบวับเอ้ยโอ้โห โอนามิมันมีลายด้วยที่ใบสวยอยู่ นะครับวิบวับอ๋ออันนี้ก็มีลาย โนชิโกะ บางใบมันก็ไม่มีนะ หรือว่ามันมีความหายากของมันอีก SR ธรรมดานะฮะ เป็นแบล็กมาเรีย สีม่วง ครึ่งทางให้ เหลืออีก4ห่อสุดท้าย ฮิตยังไม่มานะ ขอมังงะนะ มังงะพาราเรล ไปเลยอ่ะ ไปให้สุดอ่ะ มาเช้าดีวันนี้ไปไหว้วัดสัมพันธวงศ์มา แม่ช่วยด้วย วิบวับ คาตาลินะ เดบอน บางใบมันก็จะไม่มีลาย บางใบมันก็จะมีมันก็จะสวย ลามจูส โซโลดัม กันมาไนฟ์ นี่เป็นอีเวนต์ แจกหัวใจ ดอนคิโฮเต้ โดฟรามิงโกฮะ แล้วเป็นวิบวับอีกใบกาลุกาละสรุปอันนี้ผู้ชายใช่ไหมกล้าม SR ธรรมดานะครับ เป็นชาลอตพุดดิ้ง ชาลอตพุดดิ้ง เพิ่งจะได้ใบสองมั้ง SR โอนามิ เป็นเทพ อันนี้แบบขาวดำแบบด้งธรรมดา อีเวนต์ธรรมดา อีเวนต์ธรรมดา ไอ้ไม่ใช่ อันนี้อีเวนต์ที่ stage นะครับ เจอมา โปรโตการ์ดดีเอท มิสเตอร์ทรี แคดิโน ไอ้แคนเดิล อันนี้เป็นลายของโคงหินะ ลาย เนวี่ป่ะ บากี้ บากี้ บากี้ธรรมดา SR ของเราเป็น SR ธรรมดานะครับ คิวรอส เอ๊ะ ยังไม่ออกอ่ะ ไม่มีฮิตเลยเนี่ย แสดงว่าไปอยู่ใบหลังๆอยู่ซองหลังอาจจะดีใช่ไหม อาจจะเจอพวก ไม่น่ามีนะ PRB ไม่น่ามี เปโรน่า อัปปุ ดีโบน อีเวนต์ บากี้ธรรมดา เป็นคูดาจิเหลือก นะครับการ์ดนี้ใบนี้ผมมีทอง <coughs> ดงแดง เป็น secret นะ secret มาแล้ว โอ้โห ชักไงเนี่ย ไอ้ใบกลางอ่ะ ไม่มีอะไร เอาก็ดู secret ก่อนแล้วกันนะครับ ฟุ๊บ secret เป็นซาโบ secret ธรรมดา <coughs> เหมือนจะมีแล้วเปล่าวะ ดูใบวิบวับ ก็เป็นซาโบเหมือนกัน ใบนี้ SR ธรรมดา แชงอีกแล้ว เอ๊ะ แชงคนละท่านะ โอ้ อยู่ซองสุดท้ายเลยเหรอ ผมพลาดอะไรไปป่ะเนี่ย หรือมันจะไม่มีวะ เฮ้ย ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่แล้วนะ มันต้องมีฮิตหนึ่งใบ มันต้องมี parallel ใบอย่างดิ นี่ไม่มีนะ คาตาคุริเขียวนะครับ <coughs> แชง ดีโปรโตการ์ดดีเอสการ์ดสเตจ ปัทโลมิโอ <coughs> นี่การ์ดทองธรรมดา <coughs> อ้าว SR เลยเหรอ่ะ บาซิล โบชิน เดี๋ยวนะ นี่ใบพิเศษน่าจะอันนี้แหละ อันนี้เป็น SR นะครับ นะครับเป็นอีวานคอฟ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย SR Parallel ของ ลูฟี่เหมือนจะมีแล้วนะครับ ได้อีกใบที่สองนะฮะ โอ้ มันไม่กี่ตังค์เนี่ย600ได้มั้งใบ เขาซ้ำเนี่ย สรุปฮิตเป็นเหี้ยเนี่ย โอ้ แต่ก็ยังดี แสดงว่าไม่ได้ผิดปกติอะไรนะฮะ <coughs> เก็บ ใส่ซองให้เรียบร้อย โอ้ลุ้นแทบตายได้ลูฟี่ SR Parallel ลูฟี่เขียว เผื่อใครจะไปจัดชุด มีสองใบแหละ ซาโบ Secret มันไม่ parallel ไง ใบนี้ก็ไม่แพง300ถึงบอกก่อน <coughs> โอ้ย สเลดเพียบ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เสียเวลาก็จบคลิปไปแค่นี้แล้วกัน ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะฮะ โอเค ได้ดีที่สุดก็ประมาณนี้ สามใบนี้แหละ ไม่หวือไม่หวา